สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตือนการนำสิทธิ์สลากดิจิทัลมาขายต่อ หรือขายเกินราคา 80 บาท มีความผิดถูกดำเนินคดีและเปรียบเทียบปรับ พร้อมแจ้งเตือนประชาชนนะครับ อย่าซื้อสลากดิจิทัลต่อจากผู้อื่น อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในตอนขึ้นรางวัลได้นะครับ โดยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีข่าว การนำสลากดิจิทัลมาจำหน่ายต่อเกินราคาบนสื่อสังคมออนไลน์ จึงขอแจ้งเตือนประชาชนที่จะซื้อสิทธิ์สลากดิจิทัลจากผู้อื่น ให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับ และหลีกเลี่ยงการซื้อต่ออย่างเด็ดขาดครับ เพราะในระบบการจำหน่ายสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจะบันทึกชื่อของผู้ซื้อไว้อย่างชัดเจนครับ และให้สิทธิ์ในการเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อที่จะเป็นเจ้าของบัญชีแอปพลิเคชันเท่านั้นครับ ดังนั้นเมื่อถูกรางวัลเงินรางวัลนะครับ ก็จะถูกโอนเข้าบัญชีของผู้ซื้อครับ ไม่สามารถที่จะโอนสิทธิ์เปลี่ยนมือการขึ้นรางวัลไปให้กับบุคคลอื่นได้ครับ หรือกรณีที่หากต้องการไปรับสลากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็จะต้องใช้ชื่อของผู้ซื้อในการยืนยันตัวตนเพื่อที่จะไปรับสลากเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยหลงเชื่อซื้อสลากดิจิทัลต่อจากผู้อื่นมานะครับ ก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ครับ ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนนะครับ ซื้อสลากดิจิทัลโดยตรงผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นครับ ซึ่งระบบก็จะมีความปลอดภัยสูงและสามารถไปขึ้นเงินรางวัลได้อย่างแน่นอนครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอแจ้งเตือนผู้ที่ซื้อสลากดิจิทัล และนำไปขายสิทธิ์ต่อให้กับผู้อื่น ในราคาที่เกิน 80 บาท ก็จะมีโอกาสในการถูกดำเนินคดี ฐานขายสลากเกินราคาครับ ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็จะมีระบบในการตรวจสอบได้ว่าสลากใบนั้นใครเป็นผู้ซื้อและใครเป็นเจ้าของครับ โดยหากมีการนำไปขายต่อหรือขายเกินราคานะครับ ก็จะดำเนินการแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เพื่อเปรียบเทียบปรับต่อไปครับ